จ้า
เป็นยังไงขวัญใจผู้เฒ่านี่
ขวัญใจผู้เฒ่า
ฮะ
ปู่อยู่นี่มาบอก
เออ
ยืนอยู่นี่ล่ะมาบอกในฝัน ล่างอย่างเดียว สองตัวเท่านั้น
โอ้
แคนแคน
สองตัวล่างอย่างเดียว
ทุ่มเบิดมีได้เบิกทรัพย์ มือพันคูณพันมันหน่อยไป
โอ้
จัดเต็ม
เป็นอย่างมีอย่างจะบอกเนาะ
เอาบัดยามถือกะสิว่าไปเอาเลขมาแต่ไสว่าสิว่า อันนี้เป็นเลขของเบิกทรัพย์ บ่เกี่ยวกับเลขลับวงในเนาะค่ะ ลับวงในปล่อยไปคลิปหนึ่งแล้ว บัดนี้เป็นเลขส่วนตัวนะจ๊ะ กะสิมีเลขที่มาขอกับเจนุชอยู่หั่น แต่ว่าเห็นบ่คือเจนุช กับเลขพิเศษเนาะค่ะ มื้อนี้มื้อพิเศษ
ครับ
เขาโทรมาว่ามาเอาทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เด้อว่าซั่น ทะเบียนมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะเนาะ ได้มาสดๆ ฮ้อนๆ 7697 เนาะค่ะ มาแม่เจนุช มาเอาชุดเต็มได้เร็ว มันสิพลาด เอาใส่ออกมาพอดี ทะเบียนรถเขาเอิ้น ไปเอาด่วนว่าซั่น ใจขึ้นเนาะ นี่ป้ายทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะ ใจขึ้นบักคักเนาะค่ะ ไปตรงเลขลับวงในตัวใด ตรง 97 เนาะค่ะ แล้วก็นี่ตัดเลนเอาเด้อ คันผู้มักเด้อค่ะ อันนี้บ่ฝัน เป็นป้ายรถได้มาใหม่เนาะค่ะ 76 97 แล้วก็ 69 เนาะค่ะเนาะ ป้ายรถมาใหม่ ก็เอามาฝากพี่น้องเพื่อผู้ใดอยากเสี่ยงโชคกับป้ายรถใหม่ได้ใหม่ มันได้ก่อนเลขออก บัดที่นี่จะเป็นชุดสรุปของเบิกทรัพย์ ไม่เกี่ยวกับลับวงในเนาะค่ะ เอฟซีจำได้บ่ มื้อทำพิธีขอเลข เบิกทรัพย์ส่องเท่าใดบ่พลาด งวดที่แล้วเห็น 13 เพียงแต่ว่าพลาดที่เจ้าของบ่ซื้อ คิดว่ามันสิบ่มาเนาะค่ะ มื้อนั้นเฮ็ดพิธีเจนุชเพิ่นได้ตัวหนึ่ง แต่ว่าเบิกทรัพย์ก็ได้อีกตัวหนึ่ง เบิกทรัพย์เห็นอยู่หั่น 109 บาดนี้ปีนหัวนำแน่เด้อค่ะ เป็น 106 แต่ก็มีความบังเอิญมื้อนั้นหมู่ทีมงานช่องนำกันนี่ล่ะ หมู่ทีมงานช่องนำกันเพิ่นไปเกิดอุบัติเหตุ ท้ายรถเพิ่นน่ะ 106 เบิกทรัพย์ก็อึ้งคือกัน เอ้า เลขข่อยก็ 109 กลับหัวก็ 106 คือสิตรงกันแท้ว่าซั่น สำหรับป้ายก็ได้ ก็มาตรงเลขเจ้าของเห็นอยู่นี่ บาดนี้สองตัวเด้อ ตั้งเทียมันสิมาหนึ่ง ตัดเอา 10 19 แล้วก็ 09 ให้จับเล่นสองตัว เลขล่างอันเดียวเข้าไป เห็น 46 กับ 44 ชัดชัดว่าแม่น 46 คงสิอั้นไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ 46 เพราะว่ามันดังแฮง บาดที่นี่ มื้อนี้ก็เลยไปพ้อเด็กน้อยมีเซนส์ ก็เลยว่าอีหล่ากำลังหัดเว้าอะนะ เด็กน้อยกำลังหัดเว้า มันบอกเลขแม่นแม่น อีหล่าก็เลยว่าขอเลข แม่ขอเลขแม่ลูกว่าซั่น อีหล่าน้อยเลยว่า มันสิออก มันสิออก 91 เพิ่นว่า มันสิออก มันสิออก 91 เพิ่นว่า เอ้า เลยว่า มาตรงกับเลขมาขออยู่ภูมิปู่ลานพญานาค ลานธรรมนาคเทวีเนาะค่ะ ก็เป็นลานธรรมแม่เบิกทรัพย์เนาะค่ะ ขึ้นกับกระทรวงวัฒนธรรมเนาะค่ะเนาะ ขึ้นทะเบียนแล้วเนาะค่ะ ตรงหม่องใด ตรงหม่องนี่ล่ะพี่น้องนี่ ตรงหม่องไอ้ 19 นี่ล่ะ เบิกทรัพย์ถึงว่าให้ตัดเลนเอา คือมันตรงกันเนาะ มื้อนี้ก็สิสรุป สองตัวล่าง เลขฝัน ผู้ใดงบน้อยเนาะค่ะ บ่มักเลขซอง เอาเลขฝันไปซื้อก็ได้ คันมักนำ หลังบวงสรวงแล้ว ฝันว่าปู่ย่าอยู่นี่ เบิกทรัพย์มายืนอยู่ทางหน้านี่เนาะ ยืนอยู่ทางหน้าลาน หน้าปู่ศรีสุโธ มีผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่ง มาบอกเลขเบิกทรัพย์ว่า เบิกทรัพย์ เอาเลขตัวนี้ไปเด้อว่าซั่น เอาไปหยังล่ะว่าซั่น ซื้อบ่ถืกจักเทื่อเลยว่า เพิ่นได้ว่าเอาไปเอาเงินฝั่งลาวเด้อว่าซั่น เอาไปซื้อเลขลาว เพิ่นว่าในฝัน ไปซื้อเลขลาว ตัวใดล่ะให้ซื้อลาวว่าซั่น 53 59 สองตัวเอาไปซื้อลาวว่าซั่น ปรากฏว่าซื้อปานใดก็บ่ออกจักเทื่อ ลุ้นปานใดก็บ่ออกจักเทื่อ ตามภูมิอยู่นี่ ถ้าบอกว่าเลขลาวสิออกตัวนี้ มันสิบ่ออกลาวเด้ มันสิมาออกรัฐบาลไทย งบน้อยล่างอย่างเดียว 53 59 เนาะค่ะ อันนี้คือเบิกทรัพย์เอามาสรุป ผู้ใดมักกะจัด คันผู้บ่มักกะผ่านเนาะค่ะ ที่ว่าตรงกันกับลับวงใน สิตรงแค่ทะเบียนรถด้วยค่ะเด้อ ทะเบียนรถคือ 7976 ลับวงใน 746 เนาะ คันสิตัดเลนก็คือ 76 79 เท่านั้นเนาะค่ะ ตรงอยู่นะคะพี่น้อง แล้วก็เลขเบิกทรัพย์ซองต้นไม้สิตรงลับวงในคือ 46 มาค่ะ อันนี้มาวิเคราะห์ตัวเลขแนวทางให้เอฟซี อันนี้ป้ายมาใหม่ ป้ายมาใหม่ สำหรับใครชอบจับสามตัว 769 697 เนาะค่ะ ซื้อบ่ยากเลขตัวเก่า ปีนไปปีนมา 769 697 ถามว่ามักบ่ทะเบียนรถกันได้ป้ายมาใหม่จังซี่เบิกทรัพย์ต้องซื้อไว้เล็กๆน้อยๆอยู่แล้วค่ะคันถืกก็สิถือว่าดีเนาะค่ะคันถืกสามตัวก็ฟุกไปเพราะว่าเคยถืกสามตัวก็สิมาสร้างองค์ย่าอยู่นี่เนาะค่ะก็มีหลายท่านอยากแบ่งปันแนวทางเพิ่นอยู่ไกลเนาะก็โทรเข้ามาได้ 0928618214 0928618214 เนาะบาทนี้เนาะพอดีเอามอเตอร์ไซค์มาใส่บักละป้ายอยู่พี่ <laughs> เอามอเตอร์ไซค์มาใส่ป้ายได้มาเมื่อกี้นี่ละสรุปเนาะจ้ามักตัวใดเลือกเอา อันนี้ส่วนตัวเบิกทรัพย์เนาะค่ะบ่มักกะเบิ่งซื่อๆให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์บ่ฮู้ว่าไผสิออกตัวใดละอาจารย์ใดสิเข้าอาจารย์ใดสิล่วงยังบ่รู้เป็นการคาดเดาตัวเลขนะคะ
ครับ
อันนี้ชอบส่วนตัวจะไปหยิบลอตเตอรี่มาแล้วนะคะ
อืม อันนี้โค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับนี่
โค้งสุดท้ายส่วนตัวนะคะ
อืมเอาลงก่อนครับ
รับวงในตรงกับเลขเบิกทรัพย์มีอยู่สองตัวสามตัวเนาะ76 97แล้วก็46ไปตรงกับรับวงใน
ครับ
คือรับวงในถือเบิกทรัพย์ก็ถือแหละ
แล้วฝันว่ายังไงนะ
ฝันว่าปู่อยู่นี่ เพิ่นมาบอกเพิ่นยืนอยู่นี่ละผู้หญิงกับผู้ชายปู่กับย่า
ครับ อืม
เบิกทรัพย์ก็ยืนไหว้ปู่พญานาคอยู่นี่ เอาเลขไปซื้อเลขลาวเด้อเพิ่นว่า เอามันสิออกว่าล่ะมันบอกจักเที่ยเอาไปเอาเงินลาวมาใส่ซะก่อนเลขรัฐบาลไทยจังค่อยเอา เลขรัฐบาลไทยออกจังเอาเพิ่นว่าจังซี่
56ไม่กลับหัวใช่ไหม
บ่กลับบ่มาหกหารจะได้ก็บ่มา
เพราะมันมาหลายรอบแล้ว
แม่นเพิ่นได้ว่าเพิ่นให้สองหางล่างอย่างเดียว53กับ59บาทนี้เบิกทรัพย์ก็มาเปิดเบิ่งเนาะว่าลาวออกตัวใดบ่ออกจ้าเทียพี่น้อง
อืม
เพิ่นว่าไปลาวก่อนจังมาเอารัฐบาลไทย คิดว่าสิมาเลขไงนี่ล่ะพี่น้อง
ครับ
53กับ59ฝันสองตัวแขนแขนเลขฝันหั่นนะ
อืม
สองตัวแขนแขนเลยสำหรับในล้านพญานาคกับมีเลขซองเลขซองนี่เบิกทรัพย์ก็ซื้อไว้ซองเท่าใดออกเที่ยนั่นคันเสียสายตาเสียปูเสียย่านั่นได้แต่โดนงวดที่แล้วเห็น13บ่มักก็ซื้อไปซื้อนำเจโนด41เนาะเพิ่นเห็น41จ้าบจ้าเฮาก็เลยไปมักนำเพิ่น
อืม ครับ
อันนี้โค้งสุดท้าย เอาคืนอีกรอบบ่
อ่ะขอดูหน่อยครับผมโค้งสุดท้ายเนาะครับ
อันนี้มีเพิ่มคือทะเบียนรถนะจ้าเว้าสู่ฟังไผบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะจ้าเนาะ
ครับผมเป็นเพียงแค่แนวทาง
เดี๋ยวออกมาสิว่า ถูกหลังหวยออกสิว่า
ครับ
ถ้าออกมาก็มาดีใจนำเบิกทรัพย์รัวๆเด้อจ้าเด้อ
ครับขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผมเป็นเพียงแค่แนวทาง
ค่ะ